We are the music makers, and we are the dreamers of dreams.
ค่ะ ครั้ง ก่อนเราทำแบบผ่าน Samsung แล้วใช่ไหมคะ ในแอป Zoom นะคะ อันนี้คือแอป Zoom โหลดแล้วนะ อันนี้จะเป็นตัว Huawei นะคะ อ่ะ ไปเปิดกันเลย รอโหลดนิดหนึ่งนะคะ ก็สามารถ join meeting ได้เลยเดี๋ยว แต่เนื่องจากว่าอันนี้ยังไม่ได้มีการอ่า sign in เนาะ เดี๋ยวทรายขอกำหนดเป็น join meeting อีกเครื่องหนึ่งก่อน แล้วก็ให้น้องเครื่องนี้อะค่ะ เป็นการ join meeting account ไปสักครู่นะคะ อันนี้ทรายก็กำหนดเป็น meeting ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ชื่อนี้ไปเลยนะ Huawei นะ แล้วก็จอยเลยค่ะ สักครู่นะคะ อันนี้ก็อยู่ระหว่างการเข้าจอยนะคะ ก็เดี๋ยว password สักครู่นะจ๊ะ
ห้าสี่สาม action
อันนี้ก็โอเคไปเลยนะคะ กดรหัสเรียบร้อยแล้ว ก็ prepare meeting นะคะ ขออนุญาต account เรียบร้อยแล้ว อ่า รอนิดนึง มาเย้วอ่ะ อันนี้ทรายก็ทำการอนุญาตเครื่องนี้เรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มได้เลย คราวนี้เพื่อนๆก็อยากรู้ว่าไอ้ตัวของ Zoom ตัวนี้ค่ะ มันสามารถที่จะอ่าโทษทีนะคะ <laughs> หน้าเด็กนิดนึง เราจะสามารถที่จะอ่าเขาบอกว่า Virtual Background เนาะใน Zoom ได้ไหมใช่ไหม หรือว่าเป็นภาพพื้นหลังเนาะ ก็ขอเป็น Start วิดีโอกล้องหน้าเลยแล้วกันนะคะ อ่าเห็นฝ้าไปก่อนนะจ๊ะ เห็นฝ้าไปก่อนนะ เห็นฝ้าตรงนี้นะคะ ก็อันนี้โทรศัพท์นะคะ ก็คราวนี้เราจะเปลี่ยน Virtual Background กดที่สามจุดนี้นี้นะคะปั๊บ กดไปแล้ว อ่า อันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ มันก็จะไม่มีปุ่มให้กดตัว Virtual Background หรือว่าการเปลี่ยนภาพพื้นหลัง ถึงแม้ว่าจะกด Setting เห็นไหม มันก็ไม่เจอปัญหาหลักของไอ้คือไอ้ Zoom เนี่ย มันก็คือจะปล่อยให้เป็นบางเครื่องบางรุ่น หรือ Android เวอร์ชันบางรุ่นเท่านั้นนะคะ ที่สามารถใช้งานได้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมหาไม่เจอ เพราะว่าตัวเองก็หาไม่เจอเช่นกันค่ะ <laughs> นะ อันนี้เดี๋ยวเราลองไปดูเครื่องนี้นิดนึง อ่ะ สมมติว่าออกจากการ meeting นะคะ Setting นี่เห็นไหมเวอร์ชันสามเอ้ยโทษทีค่ะ ห้าจุดเจ็ดจุดเจ็ด วงเล็บนะคะ สองศูนย์สี่เจ็ด นะคะ ก็เป็นเวอร์ชันที่น่าจะน่าสุดเหมือนกันนะคะ เพิ่งดาวน์โหลดเมื่อกี้เลย นั่นหมายความว่ามันอาจจะรองรับแค่บางรุ่นเท่านั้นเองเนาะ ก็ถ้าอยากใช้งานง่ายๆ ก็แนะนำไปใช้ที่ พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ นี้ทรายลองมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ จะเป็นแบบ Tab เอส เจ็ด นะ Tab เอส เจ็ด เอ่อคราวนี้ก็จะให้ดูตัวของ Zoom นะคะ ก็ของเนี้ยทรายจะเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น ห้าจุดเจ็ดจุดหก นะคะ วงเล็บ หนึ่ง เก้าร้อย นะคะ เหมือนกับที่ทรายใช้โทรศัพท์ก็เป็นเวอร์ชันนี้เลยนะ ก็อันไอตัวเนี้ยค่ะ ตัวของแท็บเนี่ยนะคะ สามารถที่จะ Virtual Background ได้นะคะ ลองดูนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ขอเป็น New Meeting นะคะ Start Meeting อ่ะคือจะบอกว่ามันเป็นบางรุ่นนะคะ ที่สามารถใช้งานได้ เพราะบางรุ่นอาจจะไม่สามารถที่จะอัปเกรดให้มันเป็นเวอร์ชั่นเดียวกันกับทรายได้เนาะ มันก็แล้วแต่รุ่นนะ เป็นของอ่าเป็นบั๊กของตัวแอป Zoom เองนะคะ อันนี้สมมุติทรายเปิดเปิดกล้องแล้วนะ เห็นไหม อันนี้คือมือทรายตรงนี้นะคะ มันสามารถทำได้ แล้วก็กดตัวนี้ก็จะเป็น Virtual Background ได้ อันนี้คือในแท็บนะคะ แต่ถ้าลอง Huawei เมื่อกี้อ่ะ ไม่สามารถ สามารถใช้งานได้ แล้วก็ลองไปใช้ในส่วนที่มันเป็นแบบ Samsung M ห้าสิบเอ็ด มั้ง ถ้าใช้จำไม่ผิดที่ไปลองของคุณยายมาก็ไม่สามารถทำเป็น Virtual Background ได้นะ สรุปเลยก็คือแล้วแต่รุ่นโทรศัพท์จริงๆนะคะ ยังไงก็ไปใช้ที่ พี ซี ก็สะดวกกว่าเนาะนะคะสำหรับคนที่อยากเปลี่ยน Virtual Background แต่ไม่สามารถทำได้บนโทรศัพท์นะคะ จะได้ไม่เปลืองตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่นั่นเองจ้า วันนี้จะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ